มันคนละสไตล์ครับผมบอกเลยว่ามันคนละที่คุณพิมพ์ผมเข้าใจนะผมเข้าใจแต่ว่ามันคนละสไตล์การเล่นอ่ะ เดี๋ยว แต่ว่ามันคงแบบไม่ได้อะไรขนาดนั้นเพราะว่าเราไม่ได้ใหญ่สุดในเมืองไง มันก็ยังมีคนคันคานอยู่ มันก็เล่นได้ตามทรงของแก๊งอะประมาณนั้นผมพูดอย่างนี้ดีกว่ามันเล่นได้ตามทรงของแก๊งมันอยู่ที่ แก๊งเลยว่าแก๊งเป็นแนวไหนถ้าแก๊งแบบเก่าๆก็เล่นได้ใหญ่
พี่ตะกี้เดี๋ยวจะออกบอกนะ
ประมาณ23 นาทีเป็นไงบ้างน้องตอนเนี้ย
โอเคพี่เราชนะไฟชนะไฟ
อุ้ย
ได้เยอะมากได้เยอะมากได้
ใช่เหรอ
พี่ด้านน่าจะออกคนแรกนะ
เยอะมาก ได้ทางแก๊งมาเลย
พี่ด้าออกคน แรกโอเค
อุ้ยพี่จบแล้วไหมเนี่ยพี่
โอ้ยเอาพี่แจ็คไปเลยครับยังไม่จบยัง
สวัสดีครับจบเล่นกี่ใบครับพี่เล่นกี่ใบอะ
ครับยัง 50ครับ 50
50ใบครับพี่
โห
สวัสดีครับพี่ชาย
สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับไหวไหม
ไหวพี่แต่ตอนแรกเมาหมัดไปหน่อย
อ๋อ
คนน้อยกว่าเยอะเลยครับตอนแรกเลยโดนถอด
ส่งเดียมเฮดเลยดีกว่า
ไม่เป็นไรพี่ผมจะไม่พลาดแน่
ไหวอยู่นะเพราะสกอร์สูสีฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ไฟมันจัดเลยปะ
ไฟใหญ่ก็รู้มือครับ
มันจัดเลยปะ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับมันกลืนไวไป
อ้าวเหรอ อ้าวเหรอเอ้าเอาดี
ใช่ครับ
โหตึงจัดเลยเลยเว้ย
ๆโอ้โห มาโคดีมาโคร้องไห้นะอย่างเงี้ย
อ๋อไม่เป็นไรครับผมไม่ได้แคร์อยู่แล้วพอดีเล่นด้วยไฟแค้น
โอ้โห โอ้โหโอ้โหเขาไปทำอะไรครับอันนี้มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นก่อนครับ
คือตอนผมอยู่ Tier ซิลอะครับ
ครับ ครับ
เหมือนเขามาขอเพลงแล้วคนในแก๊งผมไม่ให้อะเขาหาว่าแบบอะไรไม่รู้อะแล้วก็เหมือน จะเอาตีให้ได้ครับจนสภาก็เหมือนไกลเกลี่ยไงไม่รู้ก็ให้ตีครับแต่ว่าสภาให้พวกผมขึ้นคนเท่าพวกผมก็ขอยืดคนเท่ายอมแบบจ่ายเงินก็แล้วแบบจ่ายเงินเพื่อเอาคนเท่าเขาก็ไม่ยอมให้เลยเขาบอกเขาเสียผลประโยชน์พวกผมก็เล่นครับ30
อืม
40
อืมอืม
35ใบก็เล่นจนจบครับแล้วตอนจบ story เขาพูดกับพวกผมว่า พอเมื่อไหร่ก็ขึ้นมาเอาได้เสมอนะครับ
โอ้โห
ทิ้งท้ายไว้ที่หน้าสภาครับนี่ครับพวกผมก็ขึ้นมาเอาแล้ว
โห
แล้วพอก็อย่างนี้อะพี่ตอนพอพวกผมมาเอาคืน
โอ้ย ครับ
เขาก็บอกว่าเรื่องอะไรมันจบไปนานแล้วนะครับพวกผมลืมกันไปแล้วแต่คนพูดไม่จำคนฟังไม่ลืมไหมพี่
เออใช่อันนี้จริง ก็โดนไปเลย 50ใช่ไหมแล้วก็เล่นต่อด้วยฮะจบก็เล่นต่อด้วยฮะ
ใช่ครับ อันนี้ไม่รู้ครับเดี๋ยวต้องรอดู
ถ้าเขางอมมากดต่อปะ
พวก ไม่รู้อะพี่แต่ก็ย้ำอะ
โอ้โห อันนี้แบบแค้นจริงใช่ปะทั้งแก๊งเลยเหรอ
รออะไรอะพี่ก็ตอน30 40อะโอ้โห
30 40 เขาใส่ยับเลยเหรอ
เล่นพวกผมซับ รออะไรอะพี่
โอ้โหเชี่ย
เอาง่ายๆเขามากดแก๊งเล็กอะแล้วพอขอคนเท่าเขาไม่เอาอะเขาบอกเสียผลประโยชน์
ฮะ
เหมือนเขามองพวกผมเป็นเหรียญ
โอ้โห <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรแรง
ไม่เป็นไรตาเดี๋ยวแก้หลังรีเราน้อยเมื่อกี้
โอเคพี่อยู่แล้ว
แต่ว่าเมื่อกี้ได้ไฟท์นี่เห็นเพื่อนบอกได้ไฟท์ใหญ่นี่
ไฟไม่มันก็ไม่เชิงใหญ่หรอกพวกผมมากันไม่ครบเอง
ใช่ครับใช่ไฟ ไม่พี่ไปกี้ที่แต่ไอที่เลเบลที่เลเบลเพื่อนมาบอกเรา
อ๋อ เมื่อกี้ที่เขามาบอกเมื่อกี้เลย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 
อ้าวเหรอไม่รู้ไม่ได้
เพื่อนบอก
ใช่เมื่อกี้
กูไม่รู้
ที่มาบอกเรา
ได้อีกเซตหนึ่งอะเขาบอก
ได้เยอะได้เยอะเพื่อนบอกได้เยอะ
อ๋อ โอเคโอเค
ก็เนี่ยเดี๋ยวตอนเราออกก็
มัน นะเดี๋ยวค่อยเอาใหม่
ขอ
เล่นกันตั้งแต่กี่โมงเขานี่6 โมงเลยเหรอ5 โมงเลยเหรอ
ก็ตั้งแต่
อุ้ยพี่ผมไฟแรกประมาณ6 โมงเย็นอะ
โอ้โห
ใช่ครับประมาณหก
ก็คือตั้งแต่เมื่อวานแล้วปะ
เมื่อวานอยู่ยันถึงตีสี่อะพี่เมื่อวานอยู่ถึงตีสี่
ตั้งแต่ 6 โมงตั้งแต่เมื่อวานแล้วป่ะครับใช่ผมเห็นรถจอดอยู่
อ่าหกโมงตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห เชี่ยไฟแคสมาแรงจัด
จบ จบประมาณตีสี่อะพี่แต่ว่าพวกเขาหายกันหมดอะมาของเมื่อคืนนะพี่
ฮะ
ก็คือเหมือนเขาว่าตั้งแต่2 ทุ่มเมื่อวานนะไม่เจอเขาเลย
ครับ อ๋อเจอทีหลัง
อ่า
แล้วพวกผมก็เลยรอหลังรีมา
รีเหรอ
ใช่เหมือนพอเขาโดนเขาหายหมดเลย
หลังรีสี่ทุ่มครึ่ง
เอ้าเมื่อวานเขาโดนเหรอ
โดนครับโดน
อ๋อ
เมื่อวานเขาโดนแต่เขาหายหมดเลยไงพวกผมจริงๆพวกผมก็จะออกก็ได้นะแต่
สิบแปดสามอะ
พวกผมเล่นต่อไง
เมื่อวานแบบรัวๆเลยอะพี่รัวๆเลย
อ๋อเมื่อวานผมไม่อยู่อยู่3 ทุ่มไงเห็นมาตอน6 โมงรถจอดกันเกินไอ้ตรงถนนเส้นบ้านล่างแล้วใช่ไหมแถว
อ่าใช่ทางไปเบลล่านั่นนะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ่าใช่ใช่
ไฟแรกครับใช่
โอ้โห อันนี้
แต่แต่ก็รู้ว่าที่นี่มันแก้ยากอะพอแพ้ไฟมันแก้ยากอะ
ครับ โอ้แก้ยากครับถ้าโดนลูกคุมคุกก็จบเลยเนาะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าแบบเผื่อฟุกๆแล้วรอดกันได้นี่ก็
เออใช่ใช่เ
เปลี่ยนเกม
ก็ได้แต่
อ้ยมันมีช็อตฟลุกเสมอนะที่คุกอะผมบอกเลยมีช็อตเซอร์ไพรส์เสมอนะ
เลยนะพี่ ใช่พี่เมื่อวานจริงๆอะพวกผมอะเกือบไม่ได้ทอนแบบเยอะขนาดนั้นนะแต่ว่ามันมีช็อตฟลุกแบบว่าเหมือนเขาไปไล่คนในแก๊งผมเนี่ยแล้วคนในคุกอะครับก็โดดออกมาได้10กว่าคนอะหลังจากนั้นก็เกมเปลี่ยนเลยแล้วพวกผมก็เอายาว
เออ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  อืมเนี่ยมันจะมีเซอร์ไพรส์ตลอดอะที่คุกอะ
<laughs>
ช็อตเหมือนกันนะ
แต่จริงๆก็น่าจะต้องเข้าไปเล่นในคุกมั้งอะใช่ป่ะตะ
อืม
ใช่ใช่ต้องเหินเข้าไปเอา
เขาเล่นเป็นไงเขาเล่นแผนอะไรครับได้ดูแผนเขาเล่นปะเมื่อวาน
เมื่อวานเหมือนไม่รู้ว่าเหมือน
เขาโดนรัวๆเหรอ
เมื่อวาน
เมื่อวานเขาไม่ค่อยมีแผนอะดูเหมือน
<laughs> ว่าเขาโดนใช่ปะ
ไม่มีทรงเลยอะเหมือนไม่มีทรงเลยอะพี่
มันก็มันแก้ไม่ได้ไงเราวันนี้เราโดนเราก็แก้ไม่ได้มึงก็ดูดิมันแก้ยากเลย
แต่หลังเรียอาจจะแก้ได้นะหลังเรียหลังเรีย
แต่ตอนนี้แก้แล้วนะตอนนี้แก้แล้วนะพี่อย่าลืมดิ
ใช่ใช่พูดถึงก่อนหน้าเนี้ที่แบบโดนคือถ้าเขาไม่เหมือนครับเมื่อกี้เขาตีตำรวจใช่
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่คือใช่เขาตีตำรวจแล้วเขาโดนด้วย
ป่ะ
ที่เราแก้ไม่ได้พี่ด้าเพราะว่าตอนแรกอ่ะเรากระจายกันเยอะเราไม่ได้รวมกันแล้วพี่ไปไฟท์ตรงค่ายทหารอุโมงค์นั้นอ่ะเพื่อนมันกระจายกันเยอะมันมาไม่ทัน
อืม
อ่าใช่เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ก็เพื่อนเราติดใจร้อนเกินไปเว้ย
เพื่อนอยู่ไม่มาโดนยิงตกไงจริงๆควรปล่อยไปก่อนแต่ไม่เป็นไร
อืม
ก็นี่ไงไม่เป็นไร
ก็
แต่เขาอุ้มเกินไม่ใช่เหรอเห็นเพื่อนบอกอุ้มเกิน
ใช่อุ้มอุ้มเกินเห็นที่เพื่อนบอกอะว่าอุ้ม
อุ้มเกินนี่คือยังไงครับหมายถึง
ก็คือถ้าเวลาอุ้มคาตีนนะพี่มันจะได้ไม่เกิน20
ครับ
นาทีครับ
อ๋อ
แล้วเหมือนเขาอุ้มไปเกิน 20 นาทีแล้วหมอเข้าพอดีเขาก็เลยห่อเงี้ย
ถ้าเกินมันก็ผิดกฎประเทศ ก็คือขอพูดอะครับขอพูดแล้วเขาไม่ให้พูดเพราะว่าเวลาถ้าเกิน20
อ๋อ
นาทีทุกคนต้องขอพูดเพื่อรักษาผลประโยชน์ตัวเองครับ
อ่าอ่าอา
เขาเขาเหมือนจะไม่ให้พูดแล้วก็น่าจะเอาต่อผมไม่รู้
ก็ห่อเลยอะ
โอ้ เดี๋ยวค่อยเคลียร์ใช่ไหมวันนี้เดี๋ยวเราจบค่อยเคลียร์ใช่ไหม
น่าจะต้องหลังจบครับพี่
อ่าน่าจะต้องเคลียร์ใช่ครับ
อ๋อ ตำรวจอะไรปกติใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับปกติ
อืมไม่รู้ไม่บอกแล้วกันปกติไม่ปกติ
ไม่กับตำรวจเราไม่ได้มีอะไรพี่
แปลก ก็รู้ว่าไม่รู้แต่ นั่นแหละตามนั้นรู้มือ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเล่นก่อนเล่นก่อนเล่นก่อนเล่นให้จบก่อนก็ได้
ครับผม
ครับ
อย่าเพิ่งไอ้นี่เลยเดี๋ยวเขาใจนี่นะเดี๋ยวเขาจะบั่นนะ
เช้าเพิ่ง
<laughs> จะเพิ่งพูดอะไร
ใช่ใช่ผมไม่ได้พูดอะไรอยู่แล้วรอบที่แล้วก็มีปัญหาแต่ผมก็ไม่ได้อะไรผมก็ปล่อย
อย่า อืม แบบลองแบบปรับความเข้าใจกันดีๆครับผมว่า
ไม่ติดกับหน่วยงานผมไม่ได้ติดอะไรเลยครับพี่
อืม
เพราะว่าเขาก็ทำตามหน้าที่ของเขาเราเข้าใจในมุมมองเขาอยู่
อืมอืม ยังไงสี่ทุ่มครึ่งนี่ชนอีกทีใช่ไหมสี่ทุ่มครึ่งนี่ได้ไฟอีกรอบหนึ่ง
ผมจะบอกว่า ใช่ครับใช่ใช่ ได้ไฟอีกรอบ
ใช่ครับ
โอเค
รอบนี้น่าจะเต็มตลอด
ไม่แต่ผมบอกเลยนะพี่ด้าถ้ารอบนี้กระจายกันนี่ผมด่านะ
เออไม่มันพลาดมันพลาดมันเอาหน่ามึงครั้งแรกปะวะเราเคยเล่น30อะแผนเราที่มันใช้30ได้มันก็ใช้40ไม่ได้เว้ย
จริง แต่ปืนเราน้อยไปนะพี่
อืมได้ครับของเหลือเยอะ
เฮ้ยพี่พูดอะไรอย่างเงี้ย
ไอ
ขอบคุณครับขอบคุณรับบิดครับได้ครับเดี๋ยวเจอกันครับเดี๋ยวผมไปก่อน
สวัสดีครับพี่แจ็
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สู้ๆครับสู้ๆสู้ๆ
คกดี
ครับ
ขอบคุณครับเจอกัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
ไปเฟรม